ทนายก็บอกว่าคือเชื่อว่า
ครับ
อดีตผู้กำกับโจ้ไม่น่าจะฆ่าตัวตายหรือตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะแล้วก็เห็นแบบยืนยันว่าไม่ได้ขอขังเดี่ยวด้วย
เออ นั่นน่ะสิ ครับผม
มันก็ทำให้มีหลากหลายประเด็นที่เป็นปมขัดแย้งกันอยู่นะคะ
ครับผมนะฮะปมการขัดแย้งการขังเดี่ยวเนี่ยนะฮะอ่ะสองมุมนะคุณผู้ชมนะครับมุมในฝั่งซ้ายทางฝั่งของกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะบอกว่าสาเหตุที่ต้องจับขังเดี่ยวเนี่ยเพราะ อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเอากล้องถ่ายรูปเนี่ยไปถ่ายเพื่อนผู้ต้องขังนะครับทำให้เพื่อนผู้ต้องขังเนี่ยไม่พอใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เกิดมีมีปากมีเสียงกันขึ้นนะครับอ่าก็เลยต้องขังเดี่ยว
ค่ะ อ่า อ่าแต่ฝั่งทนายความอ่าแล้วก็แฟนสาวบอกว่ามันมีหนังสือออกมาในเรื่องของการแบบสอบวินัยแล้วก็บอกเนี่ยมีความกระด้างกระเดื่องอ่าขัดคำสั่งผู้คุมแล้วก็มีการพูดถึงห้องข้างๆว่าเหมือนอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเออเกิดความเหม็นบุหรี่นะห้องข้างๆก็เลยทำให้มันยังค่อนข้างสวนทางกันอยู่
แต่อีกมุมหนึ่ง อืม ครับ อืม อืม ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีเรื่องที่หลายคนถามหาก็คือกล้องวงจรปิดนะ
อืมนะฮะ
ทีนี้ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ครับ
แพทย์ว่ายังไงบ้างนะคะ
เรื่องบาดแผลนะฮะที่ซี่โครงด้านซ้าย
ค่ะ
นะครับอ่าอันนี้ก็ ก็คนละมุมเหมือนกันนะครับทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะโดยท่านรักษาการผบ.เรือนจำเนี่ยนะฮะท่านบอกว่าแผลเนี่ยนะฮะเกิดจากของแข็งถูกกระแทก คนที่ที่ทำเนี่ยนะฮะเออเขาบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมห้องขังหรือผู้คุมอันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องมีการ ตั้งกรรมการสอบกันขึ้นมา
โอ
ว่าใครเป็นคนทำนะครับเออ
้ ค่ะ แล้วก็ฝั่งของแฟนสาวนะคะก็ให้ข้อมูลว่ามีผู้คุมนะคะแล้วก็เพื่อนที่ร่วมอยู่ในเรือนจำเนี่ยมาทำร้ายนะคือก่อนที่จะเกิดเหตุช่วงเที่ยงๆแฟนสาวยังเข้าไปเยี่ยมอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ใช่แล้วแล้วที่สำคัญถ้าไปย้อนดูเนี่ยนะฮะเขาระบุชื่อคู่กรณีที่เป็นผู้คุมเลยนะ
อ่า
ในใบแจ้งความที่ไปแจ้งความที่สน.ประชาชื่นเนี่ยนะฮะเขาระบุเลยว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยมีปัญหาขัดแย้งกับผู้คุมชื่อนี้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 คือในใบแจ้งความเนี่ยมีชื่อระบุมาเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องมาคลี่คลายกันคุณผู้ชมนะครับเออ
อืม ค่ะ อ่าคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในช่วงเช้ากันหน่อยนะคะที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะคะ
อืม
ที่ปทุมธานีก็มีญาติของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะก็มาร่วมสังเกตการด้วยมีจำเลยในคดีฆาตกรรมผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะแล้วก็ได้เดินทางมารับศพซึ่งอย่างที่บอกมีคณะอนุกรรมการกลั่นกรองข้อเท็จจริงกรณีการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายตามพรบอุ้มหายเดินทางมาร่วมสังเกตการชันสูตรพลิกศพ
ครับ
ซึ่งมีการประชุมกันนะคะซึ่งก่อนที่จะสรุปผลกันอยู่ที่อาคารสองสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ครับผมนะฮะก็ทางอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนสำนักงานการสูงสุดเนี่ยนะฮะท่านเป็นคนเปิดเผยนะครับนี่นะฮะ
ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกดรโชคชัยสิทธิผลกุลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเริ่มเริ่มชันสูตรนะฮะเริ่มชันสูตรผ่าศพเนี่ยนะฮะเก้านาฬิกานะครับ
ค่ะ
วันนี้ทางคณะ อนุกรรมการเนี่ยนะฮะจะมีการหารือกันด้วยทุกประเด็นนะครับ โดยเฉพาะนะครับประเด็นที่ทนายความบอกเนี่ยว่ามีการไปแจ้งความ
อืม
กับสน.ประชาชื่นแล้วนะครับ ว่ามันจะ ถูกว่ามันจะเกี่ยวข้องนะฮะกับพรบเข้าข่ายพรบอุ้มหายซ้อมทรมานหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะก็จะมีการประชุมตรงนี้ด้วยรวมไปถึงกรณีที่เอ๊ะทำไมไปแจ้งความแล้วไม่มีการดำเนินการสอบสวน
ค่ะ
พนักงานสอบสวนเข้าเรือนจำได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยนะฮะทางคณะกรรมการเนี่ยนะก็จะมีการติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับ ยืนยันนะครับว่าคณะอนุกรรมการเนี่ยดำเนินการตามติดผลติดตามผลเพื่อเยียวยาให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียหายอย่างแน่นอนนะครับใครถูกใครผิดเนี่ยนะฮะให้ความเป็นธรรมนะครับ
อืม
การเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวพอได้ผลชันสูตรมาแล้วทางพนักงานอัยการก็ทำสำนวนการเสียชีวิตเสนอต่อศาลให้ศาลเปิดการไต่สวนนะครับการเสียชีวิตนะฮะของอดีตผู้กำกับโจ้ต่อไป
ค่ะอืมนะอ่ะก็ดูรายชื่อกันหน่อยนะคะว่าคณะอนุกรรมการนะคะมีท่านใดบ้างที่มาเป็นองค์คณะทั้งหมดสิบสามท่านนะคะก็จะมีทั้งอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพหรือว่าผู้แทนประธานอนุกรรมการนะคะมีอธิบดีอัยการด้วยนะคะของสำนักงานการสอบสวนหรือผู้แทนรองประธานอนุกรรมการ
นะครับผม
มีทางผู้ช่วยศาสตราจารย์รณกรบุญมีอนุกรรมการค่ะนายสมชายหอมละอออนุกรรมการมีผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมที่รับผิดชอบในท้องที่เกิดเหตุ
ครับผมก็ทั้งหมดสิบสามท่านนะชุดนี้นะที่จะมาร่วม
ค่ะ ค่ะ
คลี่คลายเนาะไขข้อเท็จจริงออกมานะฮะ
อ่า ก็จะมีหลายฝ่ายนะก็คือนอกจากส่วนที่เป็นทางสตชสนชนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยผู้แทนกรมการแพทย์มีทางกรมสอบสวนคดีพิเศษมีผู้แทนสภาทนายความนะคะแล้วก็รวมทั้งผู้อำนวยการกองนิติวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะมาประชุมร่วมกันนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรบอุ้มหายและซ้อมทรมานหรือไม่เนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้เรื่องของการพิจารณากันนะคะจะมีประเด็นอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมสามประเด็นหลักๆนะคะประเด็นแรกก็คือจะพิจารณาเรื่องการกลั่นกรองนี่นะคะอ่ะแต่ว่าถ้าดูตามหน้าจอ นี่คือข้อมูลจากกรมราชทัณฑ์ในจุดที่เกิดเหตุ
อืม ครับ เออ
ว่า เพื่อให้ทางคุณผู้ชมนะคะได้นึกภาพคือ ในห้องเนี่ยเป็นห้องขังเดี่ยวเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตามข้อมูลคือเป็นผ้าขนหนูความยาวประมาณสี่สิบเซนติเมตรใช่ไหมคะแล้วจะ
ครับเออ
การเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดยังไงได้บ้าง
ใช่นะครับตามข้อมูลเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยนั่งนั่งหันหลัง
ค่ะ ค่ะ
พิงลูกกรงอยู่
อ่า
นะฮะพอเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เดินจะเอายาไปให้เนี่ยก็ก็เห็นแต่ข้างหลัง
ค่ะ
ก็พยายามเรียกนะในวงจรปิดได้ยินเสียงโจ้โจ้ เออ
แต่ยังไม่ได้เปิดประตูเลยทันที
ยังไม่ได้เปิดก็เรียกแล้วไม่มีการตอบรับ
ค่ะ
นะครับเมื่อวานเนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยเอา ภาพมาให้ดูด้วยนะฮะห้องที่เราวงเนี่ยห้องแรก ห้องแรกเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือห้องของอดีตผู้กำกับโจ้
ค่ะ
นะครับตอนสามบ่ายสามโมงสี่นาทีเนี่ยนะฮะอ่าเขาเริ่มเอาภาพมาให้ดูเลยตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเห็นอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเดินเข้าไป
อืม เป็นช่วงที่
ในห้องของตัวเอง
เข้าไปในห้องเป็นภาพสุดท้าย
ครับ
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาอีกประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ ครั้งนะคะที่จะเห็นผู้คุมนะคะตอนนี้
อืม ครับ
เราซูมเข้าไปก็จะเห็นว่ากำลังเข้าไปในห้องอ่า
เออนะฮะ
ห้องแรกหลังลูกกรงเลยซ้ายมือนะคะ
เนี่ย ใช่เนี่ยลูกกรงก็จะประมาณอย่างนี้นะคุณผู้ชมเขาก็จะมองเห็นเหมือนกับเห็นเห็นว่านั่งนั่งพิงลูกกรงอยู่อะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
อ่า ค่ะ นี่นี่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเออก็เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเจอเนี่ยก็เจอว่านั่งนั่งพิงอยู่ที่ประตูแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออก็พยายามเรียกนะครับพยายามเรียกนะฮะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครทำร้ายแน่นอนนะครับอันเนี้ยที่กรมราชทัณฑ์เขาเอาออกมายืนยันก็คือไม่มีผู้ต้องขังไม่มีผู้คุมนะครับที่จะ
ค่ะ
ก่อเหตุทะเลาะวิวาทอะไรนะครับเนี่ยฮะ หนึ่งทุ่มยี่สิบหก นะครับเจ้าหน้าที่เดินตรวจ
ค่ะ
ก็ยังปกติทุกอย่าง นี่นะทุกอย่างสงบ นะฮะ
อืม
นี่นะครับไม่มี ไม่มีใครมาทำร้ายเนี่ยนะฮะเขาก็พยายามจะยืนยันแบบนั้น
ค่ะนะคะอ่าแล้วทีนี้พอสองทุ่มสามสิบสองนาทีนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่พอส่องเข้าไปดูปุ๊บในประตูพบว่าก็คือนั่งพิงกับ
อ่า ใช่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่ม
ประตูแล้วนะคะ
ที่จะเอายามาให้อย่างที่บอกนะครับแล้วก็เริ่มเห็นความผิดสังเกตพยายามเรียกแล้วโจ้โจ้ครับอันนี้เขารู้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าไม่ปกติแน่เพราะว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยแน่นิ่งไปเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับก็เลยตามพัสดีนะครับตามเจ้าหน้าที่เวรแล้วก็มีการแจ้งนะฮะตามหน่วยงาน
อืมนี่
นี่ฮะลักษณะที่เจอเนี่ยก็คือนี่คุณผู้ชมนั่งหันหลังพิงประตูออกมานะครับแล้วก็ใช้ผ้าขนหนูเนี่ยผูกคอตัวเองนะครับ
ค่ะ อืม
เออเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเนี่ยแหละฮะทำการนำร่างออกมาเพื่อส่งชันสูตรนะครับ
ค่ะ ทีนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีรายงานนะคะที่เป็นผลผ่าพิสูจน์นะคะว่าการเสียชีวิตนะคะของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะโดยทางผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวีวัยวุฒิค่ะ รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นแพทย์ที่ชันสูตรพลิกศพนะคะร่วมกับทนายความของผู้กำกับโจ้นะคะแล้วก็รวมทั้งทางผู้แทนคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง ที่สรุปผลนะคะว่าการผ่าพิสูจน์ออกมาอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าขาดอากาศหายใจค่ะคุณผู้ชม
อืม
โดยให้น้ำหนักนะเป็นเรื่องของการกระทำด้วยตัวเองค่ะ
อืม
โดยสาเหตุที่บอกว่าให้น้ำหนักเรื่องนี้เพราะว่าไม่พบการช้ำของเนื้อเยื่อ
ครับ
และกล้ามเนื้อลำคอนะคะที่มีแรงกระทำไม่ได้เยอะมาก ส่วนตอนที่ เจอศพนะคะแล้วญาติแล้วก็แฟนสาวเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วทำไมตรงแขนเนี่ยมีเหมือนมีแผลแล้วมีเลือดอยู่ด้วยเนี่ยนะคะประเด็นนี้เนี่ยทางคุณหมอบอกว่าแผลที่เกิดขึ้นนะคะเป็นแผลเล็กๆที่แขนอดีตผู้กำกับโจ้คาดว่าน่าจะเป็นจากการกระแทก
ครับ เออ
ตอนที่ช่วยชีวิตค่ะ
อ๋อตอนเปิดตอนที่จะเปิดห้องขังเข้าไปเนี่ยเหรอ
อืมอันนี้อันนี้ตามรายงานนะนะคะแต่ว่าทีนี้ทางทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้ก็บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยญาติเดี๋ยวขอนำศพไปผ่าพิสูจน์อีกรอบนะคะที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะเพื่อที่จะให้ทราบผลที่แน่ชัด
เออ ครับ เออ
ซึ่งก็ อนุญาตนะคะสามารถทำได้ค่ะโดยจะย้ายไปภายในวันนี้อ่ะอันนี้คือเป็นรายงานข่าวออกมานะคะเบื้องต้นหลังจากที่มีการผ่าพิสูจน์ตั้งแต่ช่วงเวลา
ครับผม อืม
เก้าโมงเช้าที่ผ่านมา
ครับผม
นะคะ
นะฮะเออนี่ก็คือความความคืบหน้าที่ทุกฝ่ายก็พยายามจะคลี่คลายคดีแต่ปมหนึ่งเนี่ยที่ญาติเขาติดใจก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อผู้กำกับโจ้เนี่ยผูกคอด้วยตนเองจริงแต่ว่ามูลเหตุคืออะไรล่ะใช่ไหมเออเขายังเขายังมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมีความพยายามเหมือนกับเป็นการ
ค่ะ
รังแกตัวอดีตผู้กำกับโจ้
ค่ะ
นะครับมีผู้คุมหรือว่ามีเพื่อนผู้ต้องขังด้วยกัน
อืม
ที่ร่วมกันหรือเปล่า
ค่ะ
นี่แหละนะฮะก็
อืม
เนี่ยมันก็ควบคู่กันไปนะคณะกรรมการ พรบอุ้มหายเนี่ยเขาก็ สืบสวนควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันปรากฏขึ้นมา
อ่ะ อืมนะก็ประเด็นต่างๆเหล่านี้นะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะพันตำรวจเอกทวีเองก็สั่งการคณะอนุกรรมการในการที่จะเร่งตรวจสอบนะคะการเสียชีวิตนะในเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอหลังจากนี้นะคะว่าพอประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นะฮะ อืม ครับ
ออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะในส่วนของคณะอนุกรรมการด้วย
ครับผม
ค่ะ
อืมนะฮะ อ่ะก็เนี่ยนะตอนนี้ที่สน.ประชาชื่นเนี่ยเขาก็มีการ ประชุมเรื่องนี้กันอยู่นะ
ค่ะ
คุณวริษาเพราะว่ามันจะมีความคืบหน้าเรื่องของเอ๊ะ ทำไม ตำรวจถึงไม่เข้าไปใน เรือนจำนะครับเพื่อเพื่อที่จะไปสืบสวนนะครับวันนี้เองเนี่ยนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนะครับพลตำรวจตรีเจษฎาสวยสมเนี่ยนะฮะก็เรียกประชุมเลยนะครับติดตามดูซิว่าทนายเคยมาแจ้งความตั้งแต่มกราคมที่สน.ประชาชื่นแล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้การบอกอย่างนี้นะครับบอกว่าคดีนี้เนี่ยนะฮะการเสียชีวิตเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยจะต้องเก็บพยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุให้ครบถ้วนเอากล้องวงจรปิดในเรือนจำเนี่ยนะฮะไล่ไทม์ไลน์มาให้หมดเลยนะครับหลังจากนี้จะขอหลักฐานนะครับจากเรือนจำเนี่ยนะฮะมาโดยละเอียดนะครับโดยเฉพาะผ้าขนหนูที่อดีตผู้กำกับโจ้ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความยาวสามารถผูกคอตัวเองได้ไหมอย่างไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเอามาพิสูจน์กันรวมไปถึงไล่วงจรปิดเท่าที่จะไล่ได้ย้อนหลังดู
ค่ะ
เคยทะเลาะกับใครยังไงมีภาพเบาะแสอะไรอย่างไรนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวทาง ท่านผู้การบอกเดี๋ยวสน.ก็จะ ตรวจสอบให้นะครับส่วน ข้อมูลใบรับรองแพทย์นะครับที่บอกว่าผู้กำกับโจ้มีรอยฟกช้ำตามร่างกายเนี่ยนะฮะก็เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบกันต่อตอนนี้ยังไม่ได้มีการสอบลึกไปถึงขนาดนั้นนะครับว่า สาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรอย่างไรนะครับ ส่วนประเด็นที่ทางญาติเนี่ยนะฮะบอกว่ามีนักโทษอีกห้าคนที่ถูกผู้คุมคนนี้แหละที่มาแจ้งความเนี่ยเป็นคนทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ทางตำรวจจะเข้าไปตรวจสอบให้ถ้าพบความกระทำความผิดนะครับก็จะเร่งดำเนินการนะฮะทำทุกอย่างให้โปร่งใส นะคือทางผู้การบอกว่า มีเหมือนกันได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับจากญาติคนอื่นๆอีกห้าคนนะฮะกล่าวหาเจ้าหน้าที่ผู้คุมคนนี้
ค่ะ
ที่ที่ทางญาติของอดีตผู้กำกับโจ้เขาระบุเหมือนกันเลยอะว่าถูกผู้คุมคนนี้ทำร้าย
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวจะดำเนินการคลี่คลายให้ด้วย
ค่ะโอ้ก็มีหลากหลายประเด็นนะคะที่ยังคงเป็นข้อสงสัยกันอยู่อ่ะคุณผู้ชมคะ
นะครับ เออ อืมนะครับ เออ
ทีนี้ทางพันตำรวจโทเชนกาญจนาปัตนะคะรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ให้สัมภาษณ์นะคะกับทีมข่าวสำนักข่าวไทยเหมือนกันนะคะว่าในประเด็นว่าที่ญาติเนี่ยสงสัยว่าการเสียชีวิตมีเงื่อนงำเนี่ยนะก็มีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วนะคะในส่วนของกรมราชทัณฑ์แล้วก็พร้อมที่จะให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบในการชันสูตรอย่างละเอียดนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ได้รายงานให้ฟังนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตนะคะให้น้ำหนักในเรื่องของการที่เป็นการฆ่าตัวตายนะแต่ว่าถ้าผลออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยบอกได้หมดว่าขาดอากาศหายใจจากการฆ่าตัวตายหรือแม้กระทั่งถูกวางยาพิษก็จะทราบหมดเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะก็พูดถึงปมการแยกขังนะของอดีตผู้กำกับโจ้ในเรือนจำนะคะว่าคือที่บอกว่ามาจากการที่ขัดแย้งกับเพื่อนผู้ต้องขังจากกรณีที่อดีตผู้กำกับโจ้เอากล้องไปถ่ายรูปเพื่อนผู้ต้องขังแล้วทำให้เพื่อนเกิดความไม่พอใจ
อืม
หรือขัดแย้งนะคะจึงมีการแยกอดีตผู้กำกับโจ้ออกไปขังเดี่ยว
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ยืนยันว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยสมัครใจเดี๋ยวเราฟังเสียงช่วงนี้ที่ให้ข้อมูลกับสำนักข่าวไทยเพิ่มเติมกันค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยเหตุการณ์มันก็คงเกิดมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีนะครับตามที่มีการ ร้องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ
ค่ะ
ไอ้กระบวนการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีความเห็นสองออกมาสองทางทางหนึ่งก็บอกว่าทำร้ายร่างกายทางหนึ่งก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายจากผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ส่วนถามว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่ไปเอากล้องถ่ายรูปอันหนึ่งนะครับทางเท่าที่จากการรายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปเอากล้องผู้กำกับโจ้เขาไปเอากล้องถ่ายรูปอันหนึ่งมาแล้วก็มาถ่ายผู้ต้องขังคนอื่น มันก็กล้องถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นของทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมีปากเสียงกันนิดหน่อยแต่ถามบอกลงไม้ลงมือกันไหมก็เท่าที่สอบมาก็ไม่ได้ลงไม้ลงมือนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยทางท่านอธิบดีบอกว่าอาจจะต้องมีการขยับขยับเจ้าหน้าที่ออกไปก่อนเพื่อจะให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงมีผล ที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ก็คือถ้าว่ากันจริงๆก็คือพอในนั้นมันมีการ เถียงกันมีการเถียงกันแล้วก็มีการ ไม่พอใจการผลักกันอะไรทำนองเนี้ยนะครับมันก็เป็นการกระด้างกระเดื่องกับ ผู้คุมนะครับซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งในการทำบันทึกในการขอให้ย้ายได้ทีนี้โดยผบ.เรือนจำเนี่ยถ้ามองภาพ พูดง่ายๆก็คือพอมันมีเหตุปุ๊บมันก็ต้องแยกกันมันจะอยู่ด้วยกันต่อไม่ได้ก็
ค่ะ
ก็ขยับขยับผู้ต้องขังออกไปอีกแดนหนึ่งครับ
อืมก็พอจะเห็นรอยร้าวนะถ้าฟังแบบนี้นะเออพอจะเห็นรอยร้าวนะครับถึงต้องแยกมาแยกมาขังเดี่ยวแบบนี้
ค่ะ อืมนะ
เออ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้ดูวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นช่วงที่อ่ะที่เห็นในภาพเนี่ยจะมีคนที่ใส่เสื้อสีฟ้านะคะอันเนี้ยนะคะไม่ใช่อดีตผู้กำกับโจ้เนาะ
ครับ
นะคะเพราะว่า อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยยังเป็นผู้ต้องขังชายที่ยังไม่ถือว่าเด็ดขาดแต่ถ้าสีฟ้าแบบนี้ก็เรียกว่าเป็น
อืม
นช
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าพูดให้เต็มๆด้วยนะคะนชก็คือเป็นนักโทษชายนักโทษเด็ดขาดชาย
อืม
ซึ่งก็จะใส่เป็นสีฟ้านะคะแต่ว่าอดีตผู้กำกับโจ้นะคะก็คือยังเป็นผู้ต้องขังชายที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีที่ยังไม่ตัดสินหรือว่ายังไม่เด็ดขาดจะเป็นช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งที่จะเห็นสองคล้ายๆเหมือนสองคนนะนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ เออนะคืออดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยศาลชั้นต้นนะครับก็จะใช้ตัวย่อว่าขอชอนะฮะก็จะใส่ใส่ชุดสีน้ำตาลนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีคือยังยังรออุทธรณ์อยู่นะครับแต่ว่าถ้าสีฟ้าเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะคือนักโทษเด็ดขาดแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอ่าเป็นนชละนะฮะนี่แหละนะก็หลายคนอาจจะเอ๊ะนี่ไงนี่ไงผู้กำกับโจ้เดินอ่าไม่ใช่นะฮะอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยต้องใส่ชุดน้ำตาลนะใส่ชุดน้ำตาลนะครับแต่ก็นี่แหละเรือนจำเขาเอาภาพนี้มาให้ดูเพื่อให้เห็นว่าไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ความขัดแย้งนะครับแต่ทางญาติเนี่ยก็ยังบอกว่าเข้าใจว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีใครทำแต่ ปมเหตุที่ทำให้อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยไปผูกคอมันมันมันคืออะไรมันคือความกดดันจากใครอย่างไร
อืมนะจะเป็นในฝั่งของเพื่อนผู้ต้องขังด้วยกันหรือเป็นฝั่งของผู้คุม
อืม
กันแน่นะคะแล้วก็อ่ะก็เดี๋ยวต้องรอทางคณะอนุกรรมการวันนี้นะคะก็จะมีความชัดเจนก็จะรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบทันที
ครับ อืม ครับ